ปุ๋ยคอกลงไป เทปุ๋ยคอกลงไป โอเค ต่อไปใบไม้
ต่อไป
คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนป๊าดใบไม้เยอะกว่าดินอีกเอาไม่เป็นไร คลุกเคล้าลูกเอาน้องกินออกให้พี่กีตาร์คลุก
ต่อไปอะไร
เดี๋ยวก็ลด
เอ้าที่ โอ๊ยไปแล้ว
คลุกดินกับใบไม้เข้ากันก่อน เอาดินกับใบไม้ให้มันกบๆกันลูก